สวัสดีครับ ห้านาทีรู้เรื่อง เมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีประเด็นเกี่ยวกับนักเตะคนหนึ่งครับแล้วมันถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหใน Twitter นี่คุยกัน เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับผมว่าแวะเข้าไปดูหน่อยก็เออก็น่าสนใจดีก็เลยหยิบยกออกมาพูดคุยกันนะครับนักเตะคนนั้นคือเลอรอย ซาเน่ครับปีกทีมชาติเยอรมนีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซีซั่นที่ผ่านมานี่เข่าพังนะฮะถ้าทุกคนยังจำกันได้ดีอยู่ก็ไม่ได้เล่นเกือบทั้งฤดูกาลเลยตอนนี้กำลังเรียกความฟิตกำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายออกมานะฮะเพียงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันพอสมควรครับว่าเลอรอย ซาเน่ กำลัง เจรจาที่จะย้ายทีมกลับไปอยู่ที่บุนเดสลีกาซึ่งเป้าหมายหลักก็คือ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนะฮะ ถึงขั้นมีการออกข่าวว่าฮันซี่ ฟลิกนะครับเทรนเนอร์ของพี่เสือเนี่ย เดินดีลนี้ด้วยตัวเองเลยเจรจาพูดคุยนะฮะ ติดต่อทางเลอรอย ซาเน่ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยค่าเหนื่อยสัญญาอะไรพวกนี้ ลงตัวแล้วเหลือเพียงแค่ว่าไอ้เรื่องค่าตัวที่จะซื้อจากแมนซิตี้นี่แหละนะครับคือซาเน่เนี่ยเหลือสัญญากับซิตี้อีกหนึ่งปีจะหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นซิตี้ก็เลย ต้องพยายามรีบขายแต่ต้องการขายในราคาที่มันแบบไม่อยากขาดทุนมากนะฮะ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านก็โอเคก็น่าสนใจดีอยู่แต่พี่เสือบอกโอ้โหสถานการณ์ณตรงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีโรคระบาดเต็มไปหมดเลยขอลดลงหน่อยนะครับยังไงก็จะไม่ยอมจ่ายในราคาเกินห้าสิบล้านยูโรแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องหาจุดกึ่งกลางครับนี่คือช่วงเวลาที่กำลังดำเนินอยู่ครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะย้ายด้วยราคาเท่าไหร่ ในระหว่างนั้นแหละครับจู่ๆก็มีประเด็นจากเอ่อเป็นสื่อเขาเรียกว่าใช้ account ที่แบบว่า สื่อวงในมีมีสายสัมพันธ์จากวงในที่มันค่อนข้างจะแข็งแรงมากเป็นสื่อวงในที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้โดยไม่มีการยืนยัน ว่าเป็นสื่อไหนนะครับเพียงแต่ว่าโพสต์ขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เลอรอย ซาเน่เนี่ยครับเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูล แต่ว่า ซาเน่มองว่าการย้ายจากแมนซิตี้ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงเนี่ยนะฮะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องดีนักแล้วก็จะทำให้กลายเป็น ศัตรูกับแฟนบอลว่าแบบนั้นแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยืนยันนะครับว่าถ้าย้ายมาเนี่ย ค่าเหนื่อย จะไม่มีต่ำกว่าเดิมแน่ๆยืนพื้นสมมุติว่าได้สักอันนี้สมมุตินะฮะสมมุติว่าได้สัก สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อ week ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายให้เลย จะไม่มีต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น แน่ๆขอแค่ย้ายมาจะจะรอย้าย สองพันยี่สิบเอ็ด หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าย้ายมาจัดค่าเหนื่อยให้เหมือนเดิมแน่ๆและอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าซาเน่บอกถ้าย้ายจากแมนซิตี้ไปลิเวอร์พูลเนี่ย สงสัยนอนอาจจะไม่ค่อยหลับนะครับฝันร้ายแน่ๆโดนแฟนบอลเกลียดแน่ๆเพราะฉะนั้นเลยตัดปัญหาครับว่าขอย้ายกลับไปบ้านเกิดดีกว่าแล้วก็ไปอยู่กับพี่เสือดีกว่าชัวร์สุดนะครับจบสวยๆพอโพสต์ออกไปแบบนี้ครับ ตัวละครลับอีกหนึ่งคนก็คือคริสเตียนฟอกครับ จำชื่อกันได้ไหมฮะคริสเตียนฟอกเนี่ยเป็นนักข่าวกีฬาของบิลไซตุงครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของบูเดสลิก้าแล้วก็ถือว่าเป็นวงในที่แข็งแรงจริงๆของ เอฟ ซี Bayern Munich นะฮะฟอกเขาออกมาแบบทวีต เขาออกมารีทวีตนะต้องใช้คำว่ารีทวีตเขาออกมารีทวีตแบบชัดๆเลยครับแบ่งเป็นข้อๆแบบนี้เลยครับว่าหนึ่งลิเวอร์พูลสนใจเลรอยซาเน่จริงไหมจริงครับ จริงครับ แต่เลรอยซาเน่มองว่าการย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกต้องไหมก็ถูกต้องอีกนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือต้องการย้ายไป เอฟ ซี Bayern Munich ทีมเดียว ถูกทั้งหมดเลยครับ สิ่งเดียวที่คริสเตียนฟอร์บอกไว้ก็คือไอ้เรื่องค่าเหนื่อยที่บอกว่าในระดับจะได้เท่าเดิมหรือมากกว่าอันนั้นไม่ยืนยันนะฮะอันนั้นไม่ยืนยันเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้เคลียร์ชัดๆก็คือ ลิเวอร์พูลสนใจจริงครับเพียงแต่ว่าความเป็นไปได้ในความเป็นจริงเนี่ยมันยาก ที่แมนซิตี้จะปล่อยนักเตะในระดับ สตาร์คนหนึ่งให้กับทีมคู่แข่งโดยตรงณปัจจุบันนี้ก็ดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เอาว่าตรงๆนะเพราะฉะนั้นดีลนี้มันก็เลยล้มเลิกไปส่วนที่ใครคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสเพิ่มเติมหรือ มีเซอร์ไพรส์บ้างไหมในการกลับมาสนใจในเลรอยซาเน่ถ้ามองณตรงนี้นะครับ ลิเวอร์พูลน่าจะไม่ได้ ไม่ได้ ให้ความสำคัญแล้วกับดีลนี้เพราะว่ามันมันผ่านไปแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องที่มันเพิ่งเกิดวันสองวันนะครับมันเป็นเรื่องที่มันเกิดมานานแล้วเพียงแต่ว่าข่าวมันเพิ่งออกมาณตอนนี้เฉยๆ สนใจจริงนะฮะสำหรับเลรอยซาเน่แต่โอกาสย้ายมาแทบเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีครับ